สวัสดีครับนี่ผมจะมาสอนโหลดมาครับที่
แม่ใหญ่
ที่ผมโหลดได้เคยทำนะครับ แล้วก็เข้าไปในตัวกันเลย
เอาไปเดิน
นะครับ ก็เข้าไปอัปเดตสูงสุดนะครับ
เมื่อวานก็ถ่ายรูปไปส่ง
ก็เข้ามานะครับ
วันนั้น
เล่นเกมเสียเงินนะครับนี่ครับแล้วก็ มีหลากหลายเกมนะครับ นี่ครับมาครับวันนี้ผมก็ได้ส่งจากเพื่อนเพื่อนผมส่งนะครับ นี่ครับแล้วก็ให้เรา
กูจะไปไหน
กดไปที่ส่งนะครับ
จะไปไหน
ที่ส่งถ้าเกิดคุณมีเพื่อน
เออก็เราจะไปไหน
คุณก็กดเข้าไปที่ส่งนะครับ
ไปแล้วไม่เจอ
ถ้าเกิดคุณอยาก
แสดงว่าไม่ไป
ได้แบบไม่ต้องโหลดนะครับ
เขากูฝากบอก
คุณก็เข้าไปที่ส่งนะครับคุณต้องมีเพื่อนที่มีไมค์ครับแล้วเพื่อนก็ส่งให้คุณนะครับ
เออดี
เห็นไหมครับ การทำอย่างนี้มันเป็นง่ายมากนะครับ
โอเค
ครับแค่อื่นผมก็จะทำไม่เป็นแล้วครับ
ครูต้นแม่ใช้อะไรหน่อยดิ
นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
นี่ เย็นกินไหมั
บ มีพออีกอย่างนึงครับจะมาเล่นกันด้วยนะครับ
ต้มอะไร
เข้าในไมค์ครับที่อีกันครับ
ยังนี่ไง
เดี๋ยว ฮะ นะฮะ
อู้ตายตายตายเกม
แม่ตอนแรกไอ้ไว้เห็นหางฟูอะ
เข้ามากันแล้วครับ ที่ผมทำมานะครับ
แม่ไม่อยากกินมาก แม่อืด
นี่ครับผมก็ได้ไปลงบทมาด้วย
ไม่ถึง
เรียกว่า
ทำไมมันตัวเท่ามันเป็นน้องแมวเราเหรอ
ผม J A
ทำไมตัวเท่าแมวเหมียวล่ะ
M N I U
พ่อแม่ก็อาจจะตัวใหญ่
E B D C V S S นะครับ นี่ก็เข้าไปกันเลย
พ่อแม่แมวอาจจะตัวใหญ่ใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วก็มากันเลยนะครับเรามาตัดไม้เลยครับ ตัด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  ตัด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  ตัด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 
ต้นเราวิตามินซีให้แม่กิน
ตัดตัด
ที่ไหน
ในกระปุกบอกเลยว่า เอาไปทิ้งหมดลูกด้วยคนละเม็ด
นะครับ
เดี๋ยวแม่จะซื้อกระปุกมาให้ซื้อมาให้ทีละเม็ดวิตามินซี
เห็นไหมครับ ตามอย่างนี้มันจะง่ายมากครับการเล่นนะครับ
กินวันละเม็ดละเม็ด กินทุกคนนี่แหละ
แต่จะยากแค่อย่างเดียวนะครับ
ครูมา หมดยัง ครูมา
คืออะไรอ่ะ
วิตามิน อ่ะ
นะครับ คุณรู้ด้วยครับ
ไม่ 500 นี่ถือว่าน้อยอ่ะครู